นักข่าวรัฐสภาลงมติตั้งฉายาสภาปลวกจอมปลักด้วยบทบาทการทำงานที่ยึดโยงกับตัวเองแถมการประชุมก็ล่มบ่อยเหมือนไม่พัฒนาแล้วยังกัดกินประชาธิปไตยให้ผุกร่อน วุฒิสภาได้ฉายาสภาปรสิตที่นอกจากไม่มีผลงานให้เห็นแล้วยังนำมาซึ่งพิษภัยอีก ประธานสภาฉายาไม้เรียวหักที่มีบทบาทไม่ต่างกับครูใหญ่ฟาดนักเรียนจนไม้เรียวหักแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หัวตอรอออเดอร์ฉายานี้สะท้อนบทบาทประธานวุฒิสภาที่ยังไม่สามารถควบคุมการประชุมได้จึงเป็นแค่หัวหลักหัวต่อแล้วยังรอแต่คำสั่ง ดาวเด่นสภาปีนี้ให้นายสุทินคลังแสงครองเก้าอี้ไปเพราะทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้สมน้ำสมเนื้อส่วนทางกับผู้นำฝ่ายค้านตัวจริง ดาวดับแห่งปีคือวิสารเตชะธีรวัฒน์เหตุจากใช้มีดกรีดแขนตัวเองกลางสภาที่ไม่เหมาะสมชี้นำการใช้ความรุนแรง ขณะที่คู่กัดแห่งปียกให้ศิระเจนจาคะเจ้าของกล้วยแต่มอบให้เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หวิดวางมวยกันอีก สำหรับเหตุการณ์แห่งปีคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี
ก็ได้ฟังจากคำให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีเองว่า
2560 เพราะขึ้นชื่อว่าแก้ยากแต่รัฐสภาลงมติรับหลักการแก้ท่ามกลางเหตุปะทะของฝ่ายหนุนกับฝ่ายค้าน
ไม่คุ้มเสียครับ ท่านประธานครับ ทำไมผมถึง ตั้งฉายาให้ ใคร ก็ยอม
มันคือแป้งคือวาทะแห่งปี
อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้ง
ส่วนคนดีสีสภาไม่ใช่แค่ปีก่อนๆที่ต้องยกเลิกปีนี้ก็เช่นกันเพราะยังหาผู้ที่เหมาะสมไม่ได้ ส่วนนักข่าวทำเนียบรัฐบาลให้ฉายารัฐบาลคือเวริกู้สะท้อนรัฐบาลที่ต้องกู้วิกฤตด้วยเงินกู้ซึ่งสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ตู่ไม่รู้ล้มคือฉายานายกซึ่งเผชิญกับปัญหามากมายแต่ก็ยังยืนหยัดในตำแหน่งผู้นำตลอดมา ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ฉายาป้อมไม่รู้โรยเป็นทุกอย่างในครม.แล้วยังควบผู้นำพรรคเหมือนกับดอกไม้แม้จะบานมานานแล้วแต่ก็ยังไม่รู้โรย นายวิษณุเครืองามถูกเปรียบเทียบการทำหน้าที่เหมือนผลิตภัณฑ์ซักฟอกขาวยี่ห้อดังไฮเตอร์เซอร์วิส เช่นเดียวกับฉายาของรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลทินเนอร์ที่มีทั้งคุณและโทษเหมือนกับบุคลิกที่มักจะขาดความยั้งคิด นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ฉายาเช้าสายบ่ายเคลมผลการทำงานที่เป็นเรื่องดีๆมักดึงมาเป็นผลงานคะแนนนิยม ฉายาค้างคลังเป็นของนายสันติพร้อมพัฒน์ที่ยังคงไปไม่ถึงดวงดาวถูกรั้งให้อยู่แค่รัฐมนตรีช่วยทั้งที่หวังว่าการเอาไว้ นายศักดิ์สยามชิดชอบได้ฉายาศักดิ์สบายสายเขียวที่หมายถึงรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งมีความเห็นต่างกันอยู่แต่ก็ยังผ่านฉลุย พังพรฉายาของนายพุทธิพงษ์ปุณกันสะท้อนการทำงานที่ล้มเหลวและมีเหตุต่อต้านบานปลายหลังปิดเว็บไซต์ปลุกใจเสือป่าชื่อดัง นายณัฐพลทีพสุวรรณฉายาหวีดดับจากแกนนำกปปส.
ว่าผู้ที่จะมาร่วมเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีเกรดเอแต่ผลงานไม่โดดเด่น
มาจาก ที่ใด
ทั้งวิ่ง ว่ายน้ำ และปั่นจักรยาน สะท้อนภาพนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ในการนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี เป็นที่มาของฉายาแชมป์ไตรกีฬา
บนะผมไม่ห้ามท่านอยู่แล้ว
สำหรับวาทะแห่งปีคือไม่ออกและผมทำอะไรผิด
แต่เขียนยังไงก็แล้วแต่มันสงบ
เป็นคำตอบของนายกหลังถูกถามถึงข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมือง
ผมไม่รู้กันแล้วผมทำความผิดอะไรหรือ ผมผิดอะไรหรือตอนนี้ผมถามท่านดิ